เจริญธรรมทุกท่าน เรามักจะได้ยินคำว่าสติ สมาธิ สติ ปัญญา แล้วก็ไตรลักษณ์ ถ้าถามว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไร ก็ขอยก บทกลอนบทหนึ่ง ขึ้นมาเป็นข้อเตือนคิด สะกิด ให้เราได้เข้าไปสู่ ธรรมเหล่านี้ สติระลึกได้ตรึงสิ่งใดไว้จดจ่อ สมาธิตั้งมั่นพอ ตัดสิ่งล่อนิวรณ์ดับ ปัญญาพิจารณาดูเห็นแจ้งอยู่รู้ล่วงลับ ไตรลักษณ์เกิดสลับ สดับเน้นเห็นอนัตตา สติโดยส่วนใหญ่เราก็ จะค่อนข้างคุ้นเคยและเราก็ได้ยินเยอะ ซึ่ง โดยปกติเรามักจะเอาสติเนี่ย ไปรวมกับคำว่าสัมปชัญญะ เพราะงั้นบางทีเราพูดคำว่าสติเราก็จะมักนึกถึงสัมปชัญญะด้วย คือรู้ตัวด้วย เพราะงั้นหลายๆคนพอบอกว่าสติปั๊บเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อคือความรู้ตัว จริงความรู้ตัวเนี่ยคือสัมปชัญญะ แต่สติเป็นการระลึกได้ แต่สติและสัมปชัญญะนั้น เป็นธรรม อันคู่กันอยู่ เวลาที่พระองค์ตรัสว่าไม่ว่าเราจะรู้ธรรมใดเราจะปฏิบัติธรรมใดเนี่ย เราต้องมีธรรมอันมีอุปการะมาก ธรรมอันมีอุปการะมากหมายถึงอะไร เป็นธรรมที่ไปเกื้อกูลกับธรรมอื่นๆทั้งสิ้นถ้ามันมีอุปการะมากนั้นเรา แยกมาเป็นสององค์ด้วยกันก็คือสติหนึ่งและสัมปชัญญะหนึ่งสติแปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว ทีนี้สติมีคำแปลว่าอย่างไรสติแปลว่าระลึกได้ แปลว่าตรึงเอาไว้ แปลว่าทำให้ปรากฏทำให้มีขึ้นเพราะงั้นเราจะเห็นคำว่าสติ ในบาลีนั้นหลายๆพระสูตร ก็แปลถ้อยคำเหล่านี้ บางพระสูตรก็แปลว่ามี แปลว่าปรากฏ แปลว่าตรึงไว้ เพราะฉะนั้นสติคือการที่เราตรึง ไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การที่เรา จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การที่เราทำให้สิ่งนั้นมันปรากฏเช่น เรามีสติอยู่กับลมหายใจ หมายถึง เราระลึกอยู่ว่าเรา จะ ระลึกถึงลมหายใจ เราจะเอาจิตเราไปตรึงอยู่กับลมหายใจเราจะเอาจิตเราไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจ นี่คือความหมายของสติ ทำให้ลมหายใจมันปรากฏ ใน จิตเราขึ้นมา เพราะงั้นสติ เป็นองค์ธรรม ที่นำไปสู่ สมาธิ เพราะงั้นสติระลึกได้ตรึงสิ่งใดไว้จดจ่อสมาธิตั้งมั่นพอตัดสิ่งล่อนิวรณ์ดับ ทำไมบอกว่าสตินำไปสู่สมาธิ เวลาที่เรามีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นเรามีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ทำให้ลมหายใจปรากฏ ตรึงจิตเราไว้กับลมหายใจเมื่อเราทำไปเรื่อยๆมีสติอยู่กับสิ่งนั้นเรื่อยๆจะทำให้เกิดสมาธิความตั้งมั่นในลมหายใจนั่นเอง ทำไมเราถึงต้องมีสมาธิต้องมีความตั้งมั่น วัตถุประสงค์ของสมาธิ วัตถุประสงค์ หลักคือเพื่อให้เราได้ตัดนิวรณ์ทั้งห้า เนาะ เรามีสติเข้าไป เราตัดนิวรณ์ห้าจนเกิดความตั้งมั่นไม่ไปวอกแวก ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ตัวที่ขวางทางเจริญของจิตทั้งหลาย ตัวที่ขวางทางเจริญของจิตเราเรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยเมื่อเรามีสติระลึกได้อยู่เสมอเกิดความตั้งมั่นนิวรณ์ห้ามันดับไปโดยปริยายอยู่แล้วนิวรณ์ห้าได้แก่อะไรหลายๆครั้งเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วเนาะตั้งแต่กามฉันทะ การ พอใจในรูป การติดในเสียง เพราะๆในรสอร่อยอร่อยในกลิ่นอันหอมหอม ในสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่เราพึงพอใจ เนาะนี่เขาเรียกว่าการ มีกามฉันทะขึ้นมาติดในกามฉันทะ อันที่สอง ติดในพยาบาท ความขัดเคืองใจความอยากให้เขาได้ทุกข์ความที่ ไม่พึงพอใจต่างๆทั้งหลายแหละอันนี้เขาเรียกว่าติดในพยาบาทเนาะ เพราะงั้นก็เป็นนิวรณ์ตัวหนึ่งที่ควรจะต้องดับมัน เพราะงั้นนอกจากดับกามฉันทะ ดับพยาบาท ควรต้องดับอะไรอีกนิวรณ์ตัวที่สามคือถีนมิทะ ความหดหู่ถีนะ มิทะความง่วงซึมเศร้า เนาะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ต้องดับไปเพราะงั้นถ้าเรามีสติ ระลึกได้จนเกิดความตั้งมั่น สามตัวนี้มันดับไปแน่ๆไม่ว่าจะเป็นกามฉันทะเป็นพยาบาทหรือไอตัวหดหู่ซึมเศร้า ตัวที่สี่ที่สามารถตัดไปได้นิวรณ์ตัวที่สี่ ก็คือ ตัว ฟุ้งซ่านอุทธัจจะและ ความรำคาญใจ กุกกุจจะ เพราะนิวรณ์ตัวที่สี่เนี่ยอุทธัจจะกุกกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญใจมันก็จะดับไปได้ด้วย และสุดท้าย ถ้าเรามีสติมีสมาธิตั้งมั่นความลังเลสงสัยต่างๆวิจิกิจฉาเราก็จะดับไปได้เช่นเดียวกัน เพราะงั้นสติระลึกได้ตรึงสิ่งใดไว้จดจ่อจึงเกิดเป็นอะไรเป็นสมาธิตั้งมั่นพอตัดสิ่งล่อนิวรณ์ดับ ทำไมเราต้องมีความตั้งมั่น เรามีความตั้งมั่นเพื่ออะไรเพื่อเราตัดนิวรณ์ทั้งหลาย จิตเราก็จะ ไม่มีอะไรมารบกวนก็สามารถไปเจริญปัญญาต่อได้ เพราะงั้นสติมาสมาธิมันเลยนำไปสู่ปัญญาเช่นกัน สามารถที่จะไปพิจารณาปัญญา ก็จะกลายเป็นปัญญาพิจารณาดูเห็นแจ้งอยู่รู้ล่วงลับเราเจริญปัญญาเพื่ออะไร เจริญปัญญาไปเพื่อให้แจ้ง แจ้งในอะไรที่เรามักจะเรียกว่าอ๋อนั่นระดับสมถะภาวนานะก็คือเจริญไปจนเกิดสมาธิก็คือมีทั้งวิริยะมีทั้งสติเนาะ แล้วถ้าเราเติมปัญญาเข้าไปอีกตัว มันก็จะกลายเป็นวิระดับวิปัสสนา แต่ วิปัสสนาเนี่ยมีปัญญาเนี่ย ไปพิจารณาอะไรพิจารณาให้เห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไปใช่หรือไม่ ปัญญาพิจารณาดูเห็นแจ้งอยู่รู้ล่วงลับทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไปทั้งสิ้น แต่ถามว่าถ้าเราแค่นี้เนี่ย เราดูแค่นี้เราก็แค่เห็น อนิจจังนะอนิจจตานะภาวะที่แสดงออกถึงความไม่เที่ยง ไม่พอ คำว่าวิปัสสนาถึงที่สุดแล้วต้องไปให้สุดที่ไตรลักษณ์ตัวสุดท้าย ไตรลักษณ์ก็คือสามตัวนะไตรลักษณ์ ลักษณะ สามประการหรือเราเรียกว่าสามัญลักษณะสามัญมาจากคำว่าสมานสมานแปลว่าเสมอเหมือนกันสามัญลักษณะหรือไตรลักษณ์นั้นคือลักษณะที่เกิด ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลายอย่างเสมอภาคกัน นั่นคือเกิดอะไร เกิดอนิจจัง เรามองเห็นไหมเนี่ยเราเจริญปัญญาไปจนเห็นอนิจจังไหมอนิจจังคืออะไรเห็นภาวะที่มันเกิดดับ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายแล้วต้องดับไปเนี่ย เห็นทุกขังไหม เราเห็นไหมว่าภาวะที่มันเป็นอย่างเนี้ยมันเลยถูกบีบคั้นให้ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ที่เราเรียกว่าทุกข์ ใน ไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้นไตรลักษณ์เกิดสลับสดับเน้น จนเห็นอนัตตา เพราะงั้นเราแค่เห็นอนิจจัง เห็นทุกขังความทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ไม่พอ เราต้องเห็นไปถึงอนัตตา คำว่าอนัตตาเราก็เรียกกันง่ายๆว่าไม่มีตัวตน แต่ถ้าเราจะแปลตามบาลีจริงๆ ตามศัพท์มคธจริงๆเนี่ย อัตตาแปลว่าความมีตัวตน นิรัตตาแปลว่าความไม่มีตัวตน แต่อนัตตาเนี่ยมันยิ่งไปกว่านั้นอีก คือเราไม่ได้ไปอยู่กับการมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน แต่อนัตตาคือภาวะที่ ใครก็ไปสามารถบังคับไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีของเราไม่มีของเขา ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการเข้าถึงไตรลักษณ์ หรือที่เราจะเรียกว่าการเจริญวิปัสสนาให้แจ้งเนี่ย มันต้องแจ้งไปถึงระดับ เป็นอนัตตา คือชัดเจนว่าไม่มีเราไม่มีของเรา ไม่มี ใดๆทั้งสิ้น ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย หรือเป็นไปตามปัจจัยการ หรือเป็นไปตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ก็คือปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง เพราะงั้นวันนี้ เราเริ่มจากสติก็จริง ทำให้เกิดสมาธิ จริง สติดึงไปสู่การจดจ่อกับการพิจารณาโดยใช้ปัญญา ทำให้แจ้งซึ่งไตรลักษณ์และตระหนักชัดในอนัตตา เพราะงั้น ก็ฝากพวกเราทุกคนเนาะ ให้ตระหนัก ว่าสติเป็นสิ่งจำเป็นไหม จำเป็น สมาธิเป็นสิ่งที่พึงทำให้เกิดไหม พึงทำให้เกิด ปัญญาล่ะ อย่าหยุดอยู่แค่สมาธิ อย่าหยุดอยู่แค่ จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตั้งมั่นกับสิ่งใดหนึ่ง ตั้งมั่นแล้วตัดนิวรณ์ห้าได้แล้ว จง ยกระดับไปในการพิจารณาปัญญา ปัญญาไหน ปัญญาตั้งแต่ระดับเบื้องต้นจนไปถึงปัญญาในระดับที่ทำไปสู่ความหลุดพ้นนะ เพราะงั้นปัญญาเดินไปสู่ไตรลักษณ์ให้ได้ และเดินไปสู่ความเป็นอนัตตา ก็ขอฝากไว้ว่าสติระลึกได้ตรึงสิ่งใดไว้จดจ่อ สมาธิตั้งมั่นพอ ตัดสิ่งล่อนิวรณ์ดับ ปัญญาพิจารณาดูเห็นแจ้งอยู่รู้ล่วงลับ ไตรลักษณ์เกิดสลับสดับเน้นเห็นอนัตตา ก็ เจริญธรรมกับพวกเราทุกคน นำ แนวคิดนำคำสอนที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ดีแล้วได้ไปปฏิบัติ เท่ากับเรากำลังนำสิ่งดีเข้าสู่ ชีวิตเรา เจริญธรรมนำสิ่งดีสู่ชีวิตทุกๆท่าน อนุโมทนา